อันนี้เขาก็รู้สาว เขาก็รู้สาว เขาก็รู้สาว
โอลิจา เถาอยู่ วันละวงตาอยู่โอลิจาเนาะ อยู่ย้อนจงเสี่ยวคนนั้นเนาะหมูน้อยอยู่ล่ออยู่
สบายดีทุกคนพบกับน้องเมจิอีกแล้วมื้อนี้ก็สิมาถ่ายเด็กน้อยฟ้อนฟ้อนให้เบิ่งมาฮอดก็ถ่ายเลยน้องเมจิก็เปิดคลิปกับคลิปเด็กน้อยฟ้อนเลย คลิปต่อไปนี้ก็สิเป็นคลิปเด็กน้อยฟ้อนไปเลย
我路边这么乱去的นะเนาะ
กะทุกคนก็มาติดตามรับชมไปนำน้องเมจิเนาะ
路边这么乱去这这里当塞นะเนี่ย
รับชมเด็กน้อยเต้นฟ้อนไปนำกัน
อ่ะเป็นเนี่ยเป็นสีเราเป็นอ่ะจอเป็นตัวเราเลยจะสาปอกกับเป็นรุ่นเจมล้วนชีเท่าอย่าง
เด็กน้อยอาจสิฟ้อนบ่ได้ดีปานใดเนาะเพราะว่า
อ่ะเลยจะสาก่อเป็นวัวรุ่นเจมดุนเดียดุนสี
เรียนตอนเช้าแล้วไปฟ้อนตอนแลง ก็เลย บ่ค่อยสิปานใด แต่ว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เขาขี้อายเขาบ่มีคนมาฟ้อน มีแต่ผู้ใหญ่ผู้น้อยมาฟ้อน เดี๋ยวน้องเมจิก็สิบ่รบกวนก็ไปเบิ่งฟ้อนนำกันเลย
บอลโน บอล
<laughs>
来，你单独都就来别看。ไปกี่ ไปแค่ไปเข้าแค่จุดนั้นอุ้ยไอ้แต่ที่เราใช้จำว่าไปนอนจะไปเข้าแค่อันตรงผู้ใหญ่ไปแล้วแต่ละแค่ 我那个家呀，那现在这个我，有个了。
<laughs> ໂອເຄ ตอนนี้ก็ใกล้สิจบเพลงแล้วเนาะ จบเพลงนี้อีกบ่เดียวเบิ่งดูว่าน้องๆสิฟ้อนอีกเพลงใหม่บ่ เพราะว่าคืนแรกนี่เขาเจ้ามักฟ้อนสองเพลงติดกันตลอด สองเพลงก่อนหน้าก็ติดกัน แต่ว่าน้องไม่กิ้งมาบ่ทัน
เออเนี่ยทำมาม่านะอย่าวัวตาแหลเนี่ยอ่าวัวฉันตาเนี่ยฉันแบบมาอย่าง
เบิ่งดูว่าเขาเจ้าสิฟ้อนเพลงติดกันซ้อนกันอีกคือคลิปที่แล้วบ่
อันนี้ตอนนั้นก็อีเปลี่ยแล้วผมมาของเปลี่ยตัวนี้อ่ะเนี่ยอันนี้ผมมาของเปลี่ยตัวนี้จะไม่ใช่อ่ะเออ
คือเทื่อที่แล้ว ก็มาถามเขาว่าเขาเจ้าสิฟ้อนอีกบ่เขาเจ้าว่าเขาเจ้าก็สิฟ้อนอีกครั้ง
แต่ยังจะมั่วจะเป็น อ่า จัดหรือป้าหล่อนะ
ไปเตรียมตัวฟ้อนสองเพลงซ้อนเลย
เนี่ยมาจ่อยอ่ะ
สิฟ้อนเป็นสองเพลงซ้อนเลย
อ่ะ ปะตาโกตึกแค่นี้แต่อ่าวัวละวงตา
จุใหญ่นี่ก็ยังบ่ทันได้ฟ้อนเทื่อเนาะเดี๋ยวเขาก็สิฟ้อนนำหลัง
วัวละวงตาจะก่อตะกะเหาด้วยอีเป็นสีนะอย่า
เขาเจ้าก็ฟ้อนก่อนอีกบทเพลง บทเพลงหนึ่ง ตอนน้องไม่กิ้งหาสิมาฟ้อนอีกบทเพลงหนึ่งแล้วตอนนี้ บ่เดี๋ยวก็บางทีก็สิฟ้อนฟ้อนอีกบทเพลงหนึ่ง ฟ้อนไปฟ้อนมา
แต่ก็บริษัทสีเหรอ
ตอนนี้ก็ท่าเตรียมตัวอยู่ ท่าเตรียมตัวท่าเขาเจ้าเปิดเพลง ท่าเดียวก่อน เสียงเพลงก็ยังบ่ทันได้ดังเนาะ เขาเจ้ากำลังซ้อมเพลง ใส่ไว้ ນ້ອງໆຊິຟ້ອນເພງໃດກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຮູ້ເທື່ອ ດຽວກໍຖ້າເບິ່ງ ຜູ້ດຽວກໍຊິ
cái
ສຽງ ພໍ ສຽງເພງເຂົາເຈົ້າກໍ ຟ້ອນອີກ
Ua txog xón no yom.
ຈູບເກົ່າເລີຍ ຖ້າເພງຈູບເກົ່າ
Nhỏ nhỏ xin cha nhỏ
ກັບປະຈຳທີ່ແລ້ວ ເຂົາເຈົ້າກໍເລີ່ມສະບາຍດີຟ້ອນແລ້ວ ເພງນີ້ກໍເປັນອີກເພງໜຶ່ງ
Ô
ກອງນ້ອງເມຈິງ ນີ້ ຄິດເພງຫຼາຍ ນ້ອງເມຈິງກໍຂໍໂທດ ຂໍອະໄພ ນຳ
bà bà học của công hay là bà bà
ກະໄປຮັບຊົມເພງນຳກັນເລີຍ ນ້ອງເມຈິງກໍຊິບໍ່ລົບກວນເວລາເຂົາເຈົ້າຕໍ່ໄປ ດຽວ ນ້ອງພົບກັບນ້ອງເມຈິງອີກຕອນໃກ້ຊິຈົບບົດເພງ
Mẹ Mẹ
中些点了有了有梦，这梦之中，这梦寂寞悲伤，老英雄来，就有了有梦的，好看都是点了英雄写图，中些点了得了有梦。在鸟背中的跌落草西路，在爹一人要一山路，落草西路，被要一海梦，梦里书记，一片热冲的沙，说风专家，但错有梦里书。梦别着牛，心头头些飞鸟，这里波头波也是从角落，有了电脑在有多年，老头路边有梦子眼中心，有梦一点被梦月照月路。一杯梦梦都成真谁的路。梦里Nyob muaj ib tiam peb Hmoob yuav tau cuaj lub, vim peb Hmoob muaj tub kawm ntse ntse li lus.
À nói bây giờ à thằng bố tê à
โอเค บทเพลงนี้ก็ จบลงไปแล้วเนาะ
thằng bố tê có cái đông xia nè
สิเป็นบทเพลงที่สองตอน นี้ก็ถ้าผ
à giờ lên đó à là cũng mua complete cho
ู้ พ่อพ่อ แม่แม่กับคนมาให้ของขวัญ
là cho à mình xài theo rồi 我采采到好，我给东西，
ถ้าของขวัญเราบาดให้กับเด็กเด็ก
cho cả là à mua luôn chơi luôn mua à cố xia小了要当地啊。
ได้เลย สิให้เป็นขนมหรือให้เป็นเงินหรือว่าให้เป็นหยังก็ตามใจคนให้เลย ตามใจคนให้เลยว่าสิให้หยัง น้องๆเพิ่นก็ได้เป็นขนมได้เป็นเงิน ออกไปแล้วเนาะ
ở trên gì ba thiên ta thì bé này nó nữa.
ทีมต่อมาก็สิ เป็นเด็กน้อยสองคนนี้ สิเป็นเด็กน้อยสองคนนี้เบิ่งดูเด็กน้อยสองคนนี้สิฟ้อนเพลงหยัง เอาไปติดตามรับชมรับชมเด็กน้อยสองคนนี้ฟ้อนไปนำกันเลย ว่าน้องเพิ่นสิฟ้อนเพลงหยัง เตรียมตัวถ้าเขาเจ้าเปิดเพลง
อันนี้จะนี่ละก็ละเชื่อมเต้นะตัว
ถ้าเขาเจ้าเปิดเพลง เขาเจ้าเปิดเพลงก็น้องแม่กิ่งก็สิบ่รบกวนทุกคนเบิ่งเด็กน้อยฟ้อน
ตัวบุทูนะตัวบุทูไอ้ไปที่เชื่อมตัวลูกเชีย
ใกล้สิจบแล้วน้องแม่กิ่งก็สิมาพากย์ต่อไปอีก
นี่จิตาปีนบุทูนะนี่จิตาปีนบุทูนะนี่รู้นะแต่ก็จะไปรู้เชื่อมจิตานี่จอต่อก็จึงถือเนาะเนี่ย
เพลงยังบ่ทันได้เริ่มเทื่อ ถ้าไม่น้องแม่กิ่งพากย์อยู่เทิง
อาเช่นเราจะรู้จิตาปีนบุทูนะตัวนะตัวอ่าปีนบุทูไอ้ไปที่เชื่อมต่อตัวเนาะ
แบบว่าเว้าเป็นสดเลยอะมันอาจสิบ่ได้ยินเนาะ เพราะว่าเสียงมันดังน้องแม่กิ่งมา น้องแม่กิ่งก็ต้องมาพากย์มอมอ
รู้ไอ้หนุ่มเราวัวตาเนาะนะ
พากย์แบบว่าเว้าดังๆเลยมันจึงได้ยิน
วันนี้รู้สึกต้องไอ้นี่อย่างผมเราเชื่อมตาเนาะนะมั้งปีนบุทูนะไปที่เชื่อมต่อ
ตอนนี้น้องๆก็ยืนอยู่หั้นท่าเพลงอยู่
รู้ตัวเนาะนะ
เพราะว่าซอกยังบ่เห็นเพลงเทื่อ ยืนท่าเบิ่ง คนก็มาซุมนุมอ้อมนำกันหลายเลย
อ่าบ้านเนาะ
น้องเพิ่นผู้งามเด ถ้าเดียวก่อน ตอนนี้ก็เริ่มได้แล้วบทเพลง น้องเมกิงก็สิ ลาไปก่อน ชมน้องๆฟ้อนก่อน เดี๋ยวกับพบกับน้องเมกิงอีก
要เป็นเจมุสุชันดูเปยเตาเกเตาจงเปยมองตัวตูเปยมองตัวตูเปยมองตัวตูจูเยซูโย เปยมองชาวตูเปยมองชาวตูเปยมองชาวตูจูเยซูโยยอเป็นเจมุสุชันดูเปยเตาเกเตาจงยอเป็นเจมุสุชันดูเปยเตาเกเตาจงเปยมองตัวตูเปยมองตัวตูเปยมองตัวตูจูเยซูโย เปยมองชาวตูเปยมองชาวตูเปยมองชาวตูจูเยซูโยยอเป็นเยมุสุชันดูเปยเตาเกเตาจงยอเป็นเยมุสุชันดูเปยเตาเกเตาจงเปยมองตัวตูเปยมองตัวตูเปยมองตัวตูจูเยซูโย
โอเค บทเพลงนี้ก็บ่ได้ດົນนะก็สิจบเพียงเท่านี้ ถ้า
ờ
พ่อแม่น้องๆทุกคนมาของขวัญ
nóแต่มานะเนาะ
เด็กสาว
À cũng có mua men chỉ không pli dạ
สองคนนี้เด็กน้อยสองคนนี้น้องไม่กินก็สิได้
thế là
ลาทุกคน
từ nay vấn đề xe đồ này นะdạ
ไปก่อนแล้วกับคลิปนี้
ừ
สิได้ลาทุกคน ไป
ý lần ở thia
ก็พบกับ น้องไม่กิ้ง
giờ có nòng no cho tàu xe
ไหมกับคลิป หน้าเนาะน้องไม่กิ้ง กับคลิป
chậu là dầu thế tao đó có tao đồ khả năng gì đó
หน้าก็สิเป็น คลิปบทฟ้อนคือกัน ถ้าพบกันใหม่กับคลิปต่อไปเนาะคลิปนี้น้องไม่กิ้งก็ขอ อำลาทุกคนไปก่อนกับเด็กน้อยสองคนนี้ สิได้กล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบา
แต่ถ้าตุนที่น้ำมูนะ.
ย